จะคุยด้วย พอจะคุยด้วยก็คุยด้วยอาตมาก็ไม่เป็นไรแต่ก็ทำใจให้ดีกินข้าวอิ่มกินข้าวยังไม่ทำอิ่มเลย ทางนั้นเขาก็ทางล่ามเขาก็มาคุยกับอาตมาภาษาอังกฤษบ้างภาษาโปรตุเกสคุยกับล่ามอาตมาบ้างก็แก๊กก็แก๊กล่ามอาตมาก็โวยวายทำนองนี้แหละนะบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่หลับมีแมลงสาบเต็มห้องเลยนะตีทั้งคืนเลยอะไรอยู่กับแมงสาบอะไรทำนองนี้อาตมาก็ฟังบ้างแล้วก็เขาว่า เขาก็อธิบายว่าเนี่ยที่นี่มันเป็นในป่าเมซอนนะอะไรในป่าเมซอน เสร็จแล้วก็ ในป่าเมซอนเสร็จแล้วก็ มันก็มาลงแมลงมันเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็ มาเดี๋ยวมันก็ไปเองของมันเนี่ยอะไรทำนองนี้แหละมันเป็นธรรมดานะมันเยอะจะไม่มีแมงสาบก็ไม่ได้นะมันเป็นอันนี้ธรรมดา คุยอะไรกัน แล้วดูเขาว่าห้องมันเปลี่ยนไม่ได้เขาห้องก็ต้องนอนเหมือนเดิมเพราะว่าห้องอื่นๆเนี่ยก็มีแขกพิเศษนะแขกมานานาชาติมาเนี่ยอีกสัก2 วันก็จะมาอยู่แล้วทำนองนี้แหละย้ายไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ก็นอนห้องเดิมส่วนพัดลมถ้าคุณจะเอาเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งซื้อมาให้ อะไรทำนองนี้แหละโอเคก็คุยกัน ในใจแต่มาดูพอมาวันที่2เนี่ยมาเจอตอนเช้านี่หลังจากส่งข้อความไปหาหัวหน้าเผ่าเลยแต่มาดู หัวหน้าเผ่าส่งข้อความมาหาอาตมาสะดุ้งเอือกเลยนะ สะดุ้งเอือกนี่บอกว่า เดี๋ยวจะให้อะไรนะเหมือนว่า จะให้คุณ ล่ามของคุณกลับไปก่อนส่วนตัวคุณเนี่ยอยู่ต่อ โอ้อาตมาเอาแล้วว่าเรื่องใหญ่เลยเนี่ยจะเอาล่ามให้อาตมาส่งกลับแล้วให้อาตมาอยู่คนเดียวอาตมายังคิดนะเขาว่าเดี๋ยวจะหาล่ามใหม่ให้ อาตมาโอเคงั้นก็ได้เหมือนกันเอาคุณสบายว่าอาตมาก็รออยู่ วันนั้นวันที่2ทั้งวันเลยนะอาตมาก็รอเจอหน้าภรรยาก็ไม่ค่อยยิ้มให้ใส่เจอลูกหลานเขาก็ไม่ค่อยยิ้มให้ใส่ ก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวเหมือนกันทั้งวันเลย ส่วน หัวหน้าเผ่าก็ไม่ค่อยยิ้มใส่อาตมาเท่าไหร่อาตมาก็สงสัยเมื่อวานนี้น่าจะเรื่องใหญ่แล้ว อาตมาก็ไม่รู้ล่ะ ที่ไหนได้มันมีหนึ่งคดีก็ล่ามอาตมาทำเรื่องนะก็ส่งข้อความไปหาหัวหน้าเผ่าที่ไปข่มขู่เขาว่าจะเอาเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรเนี่ยไป ปอบจานที่โปรตุเกสอะไรเนี่ย แต่แล้วอาตมาก็ไม่รู้อาตมาก็ได้รับคลื่น รับคลื่นจากล่ามอาตมาเหมือนกันเพราะแกบ่นเรื่องแมงสาบอาตมาก็มาถ่ายรูปเก็บภาพ ทั้งศาลาใหม่ศาลาเก่าอะไรเนี่ยโรงครัว ศาลาอบรมอะไรทุกที่เลยนะ จนถึงบ้านที่พักด้วยอาตมาก็เขียน ไปว่า เมื่อคืนนอนกับ แมงสาบทั้งคืน ห่างจากห้องประชุมประมาณ500 เมตรอะไรเนี่ยเดินลงไปอะไรนะนอนกับแมงสาบทั้งคืนอาตมาก็เขียนแล้วก็โพสต์ไป ใน Facebook นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขียนไม่ได้คิดไม่ได้แล้วก็มันน่าจะรับคลื่นจาก อะไรนะ รับคืนจากล่ามอาตมาเนี่ยแหละนะแกบ่นเยอะอาตมาก็เขียนไปแล้วก็เนี่ยนอนกับแมงสาบอาตมาก็ลืมไปว่าภรรยาของหัวหน้าเผ่าเป็นเพื่อนในเฟซอาตมา แกก็รู้สึกจะไม่พอใจตั้งแต่แรกที่ ล่ามอาตมาเขียนไป ขู่ไปควงไปเปลี่ยนห้องไปขอโน่นขอนี่ แกเริ่มไม่พอใจละมาเจอเห็นบอกว่าอาตมาเมื่อคืนนอนกับแมงสาบทั้งคืนเลย บอกว่าได้ไงเนี่ยที่นี่เขาสะอาดสะอ้านหรือว่าอะไรทำนองนี้ โอแกก็เลยอารมณ์ขึ้นอีกนะขึ้นอันนี้ภรรยานี่แกขึ้นกับอาตมานะไม่ได้ขึ้นกับของล่ามนะแต่หัวหน้าเผ่านี่ขึ้นกับล่ามนะไม่ชอบพอใจล่ามแต่ภรรยานี่ตอนหลังนี่มารู้ว่าไม่พอใจอาตมามากเลยนะเพราะว่าอาตมาเขียนนะเขาก็ให้ลูกให้หลานให้หัวหน้าเผ่าดู พอตอนบ่ายปุ๊บเนี่ย อาตมาก็อยากจะมาขอโทษนะขอโทษแทนล่ามขอโทษที่ โพสต์ข้อความอะไรเนี่ยขอโทษว่าเมื่อคืนที่ล่ามส่งข้อความไปเนี่ยขออภัยด้วยนะเพราะว่าแกก็อารมณ์ร้อนนะเป็นล่ามวัยรุ่นอะไรเลย พอพาเรียกล่ามมาคุยมาขอโทษหัวหน้าเผ่า เขาก็คุยกันไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแต่มาไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง แล้วคุยกับภรรยาไปครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมง เสร็จแล้วสักพักใหญ่เขาก็เดินออกไป มีเลขาเดินมา บอกว่าไง บอกว่าพรุ่งนี้ คุณสองคนเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรือจะมารับ8 โมงทำนอง8 โมง 9 โมงอะไร เอ๊ะอาตมาเลยฟังแล้วงงๆเลยอาตมาก็นั่งฟังอาตมาคุยกับหัวหน้าเผ่า แล้วก็คุยกับภรรยาเขาก็ไม่ได้บอก ความบอกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับอาตมาอาตมาไม่รู้เรื่องเลย แต่อาตมาจับใจความได้หรือว่ามีเซนส์หน่อยว่าเอ๊ะสงสัยมันจะเรื่องเกี่ยวกับเราโพสต์ อะไร Facebook ด้วยนะแล้วก็เพราะว่ากฎของเขาที่นี่ห้ามโพสต์ภาพโพสต์อะไรนะห้ามถ่ายรูปโพสต์ภาพลงโซเชียลนะก่อนได้รับอนุญาตอะไรทำนองนี้ แล้วก็เลยทำให้อาตมาก็ผิดกฎที่นี่เหมือนกันนะมาที่นี่เพราะว่าทำผิดกฎที่นี่ได้โพสต์ได้อะไรลงไป ให้ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้อะไรเนี่ยแล้วก็เขียนอะไรมันเป็นทางลบของที่นี่ด้วยนะคือว่าบอกว่านอนกับแมงสาบอะไรเนี่ย แล้วก็ทำให้ทางภรรยาก็เคืองนะบอกว่าอะไรเนี่ยแล้วก็ ทางล่ามมาพูดว่าอ่ะพรุ่งนี้คุณสองคนเตรียมกระเป๋า ให้เรียบร้อย8 โมงเอาจะมีเรือมารับส่งกลับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เงินที่ 10,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวจะเอาคืนให้ อาตมาสะดุ้งอึกเลยนะอาตมาอัปเปอร์ช็อกเลยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหนั่งเรือมาเมื่อวาน10 ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอยู่ได้2 วันพรุ่งนี้จะส่งกลับ แต่มายังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ เอาไงดีเนี่ย อาตมาก็ส่งข้อความให้อะไรเลขาดูว่าเนี่ยอาตมามาที่นี่นะ เป็นหัวหน้าเผ่าเป็นคนเชิญมาให้อาตมามาร่วมงานวันที่25ถึงอันนี้นะ ก่อนที่อาตมาจะไปเนี่ยอาตมายังงงๆอยู่ว่า คุณบอกว่าคุณเป็นคนไล่ฉันหรือว่าหัวหน้าเผ่าไล่ฉันหรือว่าภรรยาหรือว่าอะไรทำนองอาตมาเลยพูดเอาแปลเป็น Google แล้วไม่ใช้ล่ามอาตมาเพราะล่ามอาตมาไม่ยอมแปลให้อาตมา มันก็ใช้ Google อาตมาว่าอาตมาขอคุยเป็นส่วนตัวกับหัวหน้าเผ่านิดหน่อยถ้า หัวหน้าเผ่าพูด ออกมาจากปากหัวหน้าเผ่าว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมของและรถมาเรือมารับส่งกลับอาตมาก็จะเตรียมของ เรือ อะไรนะกลับไปตามที่หัวหน้าเผ่าต้องการ เสร็จแล้วก็ สักพักใหญ่นะพออาตมาคุยกับเลขาเขาแล้วสักพักใหญ่เขาก็วิ่งเดินไปที่หัวหน้าเผ่ากับภรรยาไปเดินไปแล้วเขาไปคุย 2-3 คำแล้วก็พาหัวหน้าเผ่ามาเดินมาที่อาตมา เดินมาที่อาตมาปุ๊บในศาลาใหญ่นี่เน็ตไม่คลื่นไม่แรงนะ คลื่นไม่แรงเลยก็ต้องคุยใช้อะไรนะ แล้วก็บอกว่าเพราะว่าไม่ใช้ล่ามแล้วเพราะว่าล่ามกับหัวหน้าเผ่านี่มันคุยกันไม่รู้ก็ไปกันไม่ได้แล้วนะเขาก็เลยใช้ อาตมาใช้ไลน์ Google เป็นล่ามนะอาตมาเลยก็แล้วก็คลื่นไม่ดีเขาก็เลยชวนไปที่หน้าบ้านนั่นนะไปที่หน้าบ้านที่มันมีคลื่นดีอาตมาก็ใช้ Google คุย อาตมาว่าพอดี เลขาคุณบอกให้ฉัน เตรียมของกลับวันพรุ่งนี้ เช้า ฉันก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นฉันยังไม่รู้เรื่องเลยแต่ฉัน ก็รู้ว่าอะไรนะ เลขาไม่ใช่ล่ามของฉัน ส่งข้อความให้คุณเมื่อวานคุณน่าจะโกรธเคืองอะไรไม่พอใจอะไรนะแต่คุยแต่ อะไรนะอาตมาก็บอกว่า อาตมาก็ยังงงๆอยู่ขอความกระจ่างนะคือว่าเกิดอะไรขึ้นทำนองนี้แหละนะ เสร็จแล้วอาตมาก็เลย บอกให้เขา นะบอกว่าอะไรนะ ขอความกระจ่างขอความนี่หน่อยแล้วเขาก็ให้ล่ามของเขาพิมพ์เป็น Google จาก Google แปลจาก Google มาส่งมาให้อาตมาอ่านเป็นภาษาไทยอาตมาเลยเข้าใจบอกว่า ที่นี่มันเขาว่ามีมาลงแมลงนี่มันเป็นกฎธรรมดาของป่าในอเมซอนนะ มันจะอยู่ จะสบายเหมือนในเมืองในอะไรมันไม่ได้นะมันเป็นธรรมดาของในป่ามันไม่ใช่ในเมืองแมงสงแมงสาบมาลงแมลงเนี่ยมันก็ธรรมดาถ้าคุณอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปอย่างเงี้ยทำนองนี้แหละนะแล้วก็ คุยไปคุยมาเนี่ยเขาเลยบอกว่าให้ อาตมาเนี่ยอยู่ต่อได้นะอยู่ต่อได้ส่วนล่ามนี่ให้กลับไปไม่เอาล่าม อาตมาก็พอดีล่ามก็เห็นข้อความอยู่นะเห็นแล้ว ก็หน้าซีดเหมือนกันตกใจเหมือนกัน หน้าซีดมาอาตมาแล้วก็แลดูล่ามว่าคุณจะเอายังไงเนี่ยแต่ถ้าเขาให้ฉันอยู่แล้วคุณจะกลับไปไหมแต่จริงล่ามเขาจะกลับไปก็ได้นะเพราะว่าเขาภาษาโปรตุเกสภาษาสเปนภาษาอังกฤษและเชือกแทบน้ำแถวนี้เขาก็เดินสายบ่อยอยู่แล้วเขาก็ไปสำรวจไปสัมภาษณ์ หลายที่มาแล้ว เขาก็ไม่มีปัญหาเขาได้ แต่อาตมานี่แหละจะคือว่าไม่มีล่ามนี่อาตมามือขาดตีนขาดนะไม่มีปากเลยแต่เอาไงดี แล้วอาตมาก็เลยบอกว่า ลองขอดูว่าขอนะเพราะว่า ขอให้ล่ามอยู่ด้วยได้ไหมถ้าล่ามอยู่เนี่ยอาตมาก็จะสะดวกในเดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินเดี๋ยว ไปรถเดี๋ยวขากลับไปอะไรไปมันก็จะสะดวกหน่อยถ้าไม่มีล่ามเนี่ยอาตมาอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวขากลับเนี่ยมันจะมีลำบากปัญหาอะไรนะ เสร็จแล้วพออาตมาคุยขอหัวหน้าเผ่าอยู่พบเนี่ย ล่ามอาตมาก็คุยกับหัวหน้าเผ่าคุยไปประมาณครึ่งชั่วโมง แต่อาตมาก็จับใจความไม่ได้ว่าเขาคุยแล้วกันเขาก็พูดเนี่ยเรื่อง อะไรนี่เนี่ยนี่นั่นเนี่ยเหมือนกับ ก็ไม่พอใจมากเลยนะที่เมื่อคืนที่ส่งข้อความไปแต่พอได้คุยกันระบายออกมาอะไรที่ไม่พอใจกันคุยระบายมาปุ๊บก็รู้สึกว่าสบายใจไปทั้งสองฝ่ายนะ แล้วก็ลุกขึ้นมายืนกอดกัน อาตมาก็งงๆกันเหมือนกับอภัยให้อภัยอยู่ได้ทำนองนี้แหละ พออาตมาเห็นแล้วน่าจะโอเคนะเขาก็ไม่ว่าไงจะไล่ก็ไม่ไล่จะไปก็ไม่ไปอาตมาก็มานี่เสร็จแล้ว พอ เลขากับหัวหน้าเผ่าเดินออกไป ไอ้ล่ามอาตมาบอกว่าที่จริงปัญหาแกเนี่ยไม่มีแล้วจบแล้วนะปัญหาแกเนี่ยจบแล้วที่จบแล้วเพราะว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะหัวหน้าเผ่าไม่มีปัญหา ปัญหานี่อยู่ที่อาตมาฮะอาตมาตกใจเลย ฮะอยู่ที่อาตมาเรื่องอะไรอ่ะเรื่องที่คุณไปโพสต์อะไรนะ ว่าคุณนอนกับแมงสาบทั้งคืนเอารูปภาพในนี้ไปโพสต์ภรรยาเขาไม่ชอบคุณมากๆเกลียดคุณมากๆ เขาจะให้ฉันอยู่แต่เขาให้คุณไปฮะอาตมาเลยตกใจเลยนะเอาไปมาปัญหามาอยู่ที่เราไม่ใช่ปัญหามาอยู่ที่เขาแล้วเอาไงเนี่ยเขาไป อาตมาก็ไม่ได้ยินภรรยาเขาไล่นะแต่อันนี้เป็นล่ามอาตมาเป็นคนบอกนะเพราะเขาคุยกัน อาตมาก็ฟังไม่รู้เรื่องใครไล่ใครไม่รู้นะสรุปแล้วล่ามอาตมาบอกว่าเอ้า สามีเขาให้อาตมาอยู่ต่อแต่ให้ล่ามไป ภรรยาเขาให้อาตมาไปแต่ให้ล่ามอยู่เอาไงเนี่ย คืนนี้อะไรนะ พอคุยกันเสร็จแล้วก็กินข้าวเย็น ข้าวเย็นก็สังเกตใบหน้าของทางญาติญาติแม่คงแม่ครัวอะไรไม่ยิ้มกันให้อาตมาเลยนะก็ไม่เป็นไรอาตมาก็กินข้าวไปแต่เย็นก็กลับไปนอนก็เริ่มปรับสภาพแล้วก็บอกให้เขาว่าเราพยายามจะทำตัวปรับสภาพให้เข้ากับแมงสาบให้ได้นะอยู่กับแมงสาบให้ได้ เสร็จแล้วก็โอเคกลางคืนก็กลับไปนอน ในใจก็พรุ่งนี้ คุยกับล่ามนะพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวกันไว้ด้วยนะเกิดถ้าเขาบอกให้เอาเรือกลับแล้วก็กลับนะอาตมาก็เตรียมใจเตรียมของนะโทรศัพท์ไปหาปรึกษาหลายๆที่ปรึกษาแม่อุ้ย แม่อุ้ยก็บอกว่าอะไรนะ กลับมาเถอะบ้านเราบ้านเรามีที่อยู่ที่นอนเขาไม่ให้อยู่แล้วก็กลับมาเถอะทำนองนี้แหละนะอันหนึ่งแล้วก็ไปโทรถามหาเสียธงเสียธงก็เคยมาที่หมู่บ้านนี้อยู่บอกว่าระวังนะเดี๋ยวไม่ได้กลับมานะเขาให้กลับนี่ยังโชคดีนะเขาไม่ให้กลับนี่เดี๋ยวเขาฆ่าหมกป่าเลยยิ่งไปใหญ่เลยยิ่งน่ากลัวเลยขู่อาตมาด้วยนะเสือธงนี่แต่ว่า มันมีของเขาไม่ได้ถือพุทธนะเขาถือผีนะเขาจะเอาผีใส่คนนะเดี๋ยวคนเป็นโน่นเป็นนี่มาอาตมาเริ่มตกใจเริ่มกลัวแล้ว แล้วสุดท้ายโทรไปหาอะไรนะ อิดิโก้ ลูกศิษย์อาตมาที่ จ่ายค่าตังมาให้อาตมาเนี่ยอาตมาถามว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งจองตั๋วกลับนะเพราะว่าตอนเนี้ยอยู่ที่นี่ยังไม่แน่นอนเพราะว่าอาจ จะกลับก่อนอาจจะ ได้กลับพรุ่งนี้ละหรือว่าไงเนี่ยแล้วก็เบรกเลยว่าอย่าเพิ่งจองตั๋วนะเพราะว่ายังไม่แน่นอนเลยที่นี่ทำนองนี้แหละ แล้วก็คุยไปคุยมาก็เลยเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยไอ้ล่ามไม่ใช่อะไรนะเลข ลูกศิษย์มาเนี่ยกูว่าแล้วกูว่ามึงอย่าไปไปอย่าไปไปมึงยังดื้อไปอยู่เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยทำนองนี้แหละนะอาตมาก็เป็นคนดื้อนะยิ่งเขาไม่อยากให้ไปเนี่ยอาตมายิ่งไป ก็มันเสียตังค์เยอะมันโน่นนี่นั่นนะอาตมาก็ดื้อดันมานะ สุดท้ายพอมาอีกวันหนึ่ง อาตมาก็รอ ก็อยากจะมาคุยกับภรรยาท่านเหมือนกันภรรยาหัวหน้าเผ่าแล้วคุยกับหัวหน้าเผ่า รอเวลาเหมือนกันเอ๊ะจะคุยตอนไหนวันนี้ วันที่3แล้วเข้าวันที่3แล้วจะคุยจะซิบไปตอนไหนอ่ะหัวหน้าเผ่าก็ไม่มาคุยกับเราด้วยภรรยาก็หายแซบหายสอยแล้วมองไม่เห็นหน้าเลยเลยไปคุยไหนแล้วก็รอว่าเขาจะบอกเราเตรียมของขึ้นเรือเมื่อไหร่ รอทั้งเช้าเลยเรือก็ไม่เห็นมา คนก็ไม่มาพูดแต่มาก็อยากจะพูดกับล่ามของเลขาท่านว่าเอาสรุปแล้วจะให้เราอยู่ว่าจะให้เราไปถ้าให้เราไปแล้วก็พร้อมใจจะไปแล้วเพราะตัดสินใจแล้วเพราะว่าคุยปรึกษาหลายๆคนแล้วก็ว่ากลับดีกว่าถ้าอยู่ไปก็ไม่ปลอดภัย แต่ในใจเราก็คิดว่าถ้า มันอยู่ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะวันนั้นวันที่1ที่2นี่อยู่แบบว่าอึดอั้นตันใจมากนะไม่สบายใจแต่พอวันที่3นี่เริ่มมีคนอ่ะเจ็บโน่นเจ็บนั่นเจ็บนี่ขอเรานวดจากกระดูกเราก็เริ่มได้ทำงานละพอได้ทำงานป้าบางนี้ปั๊บแล้วก็มีอารมณ์ เลยเจอใครเจออะไรยิ้มเขาขอให้บีบให้นวดให้ดึงให้ดัดแล้วก็ดึงดัดไป แล้วก็รอพอมาตกเย็นปุ๊บ ทางเขาก็ไม่ได้มาคุยมาอะไร พอวันที่3วันที่4มาก็ใกล้จะวันงานแล้วก็รออีกวันหนึ่งเขาก็ยังไม่เอาเรือมารับกลับนะตัดสินใจคุยกับล่ามว่าสงสัยเขาไม่ไล่เรากลับแล้วนะเขาปล่อยเราอยู่เราก็อยู่ต่อไปเขาเอาเรือมารับเราเงินมาคืนเราเราก็ไปต่อได้แต่ถ้าเขามารับไม่มารับเราไม่เอาเงินมาคืนเราเราก็ อะไรนะไปต่อไม่ได้นะแล้วก็ เราก็อะไรนะอยู่ต่อก็แล้วกันดูเขาไล่เราก็ไปเขาให้เราอยู่ก็อยู่ต่อ พอคิดอย่างนี้ไปก็ ตามเวรตามกรรมเนี่ยดูอยู่ไปตามวันวัน ก็อยู่ตั้งแต่วันที่19 20 21 22 23 24 25 26 27วันนี้27แล้วโอ้โหกี่วันแล้วเนี่ย10เราตี19 20 21 1 19 20 1 22 23 24 25 26 27 9วันละโอ้ทำไมมันไวตอนแรกมาวันแรกๆนี่อยู่นะโอ้โหรู้สึกว่า ทรมานมากนะเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาสักทีแต่ตอนนี้อยู่ไปอยู่มาก็ รู้สึกเวลามันก็หมดไปเร็วมากนะ9วันละมันผ่านไปได้ยังไงนะก็ แรกๆนี่ก็จะฝืนความรู้สึกหน่อยแต่พออยู่นานๆไปก็เริ่มสบายใจแล้วนะเริ่มแบบว่าโอเคละดีใจแล้วว่าอยู่ผ่านรอดพ้นไปได้แล้ว ตอนนี้ยังเหลือประมาณ28 30 31 1 2อีกประมาณ6วันถึง7วันนะประมาณอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่นี่ตอนนี้ โดยเฉลี่ยแล้ว คนในนี้อาตมาไม่ได้มาเป็นพระเอกในนี้นะคือว่าเป็นนางเอกก็ไม่ใช่พระเอกก็ไม่ใช่ แต่คือมาที่นี่ก็ โฟกัสมา อยากจะมาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยน ความรู้ที่นี่นะก็พอมาประชุมคืนวันที่24เขาก็มีการ ลองไม่ใช่ลองยาทานดื่ม ayahuasca อีก แต่ในตอนนั้นอารมณ์เราเลยยังค้างอยู่นะคือว่ายังโกรธเคือง ทางที่นี่อยู่นะแล้วก็ดื่ม ayahuasca นี่รู้สึกว่าผลมันตอบรับไม่ได้นะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แล้วก็ ทางดนตรีก็เหมือนกันฟังแล้วมันไม่มีเข้าหูเลย เนี่ยแหละคนเราถ้าไม่ชอบไม่อะไรกันเนี่ยมันมีอยู่ที่อารมณ์นะอยู่ที่ใจเหมือนกันนะรู้สึกว่ามันจะเนี่ยตอนท้ายพอหลังดื่ม ayahuasca ไปสุดท้ายเนี่ยพยายามอโหสิให้ทุกคนแล้วก็ หัวหน้าเผ่าก็มาจับมือเดินออกไปให้มา อะไรนะมา รำวงมาเต้นนะมาเต้นเต้นแดนแดนอะไรแต่มาก็ โอเคแล้วก็มาเต้นเต้นแดนแดนเลยรู้สึกว่าหัวหน้าเผ่าให้อภัยอะไรทำนองนี้แหละภรรยาก็มาจับมือยิ้มแย้มให้แล้วก็หลัง25ไปก็ เปิดใจแล้วก็อยู่ต่อดีกว่าไม่คิดจะกลับแล้วนะก็อันนี้แล้วก็เจอใครก็จับนวดอย่างเดียวเจอร้านที่ห้องอาหารก็จับนวดเจอที่ร้านกาแฟก็จับนวดเจอศาลาเจอที่บ้านนะใครปวดใครเมื่อยหน้าบ้านหัวหน้าเผ่าก็จับนวดหมดแล้วก็ตอนหลังนี่อาตมา เลยเป็นพระเอกในนี้เลยนะคนนี่จะรู้จักหมดเลยนะในหมู่บ้าน ในคอร์สนี่คนว่าไม่มีใครเด่นเท่าอาตมาคือว่าจับกระดูกเกือบน่าจะเกินครึ่งแล้วนะ เกินครึ่งแล้วเกือบทุกชนเผ่าเลยเมื่อวานนี้เกือบทุกชนเผ่าเลยหัวหน้าเผ่านี่มาขอเองเลย จนตั้งแต่บ่ายจนถึงนั่นนะเกือบจะไปนอนนะจะไปนอนนี่ยังมีคนมา ขออะไรนะให้จัดอีกนะอาตมาก็ไม่ไหวแล้วเสื้อนี่เปียกหมดชุ่มหมดนะก็ขอไปอาบน้ำกันพรุ่งนี้ค่อยจัดต่อนะ ก็เลยว่าความสุขความทุกข์เนี่ยมันก็อยู่ควบคู่กันไปนะไม่เป็นไรหรอกนะที่จริงแล้วเราไปไหนเราต้องทำตัวเหมือนแมลงสาบนะที่ทำตัวแมลงสาบเนี่ยแมลงสาบเนี่ยมันเข้าอยู่ได้ทุกสภาวะการไม่ว่าสกปรกไม่ว่าสะอาดไม่ว่าอะไรมันอยู่ได้ทุกที่ทุกทางนะเหมือนกับในหนังเรื่องอาตมาจำไม่ได้นะมันมีหนังเรื่องหนึ่ง สงครามโลกหรือว่าวอหรือว่าอะไรตายหมดละมันจะมีเหลือแต่หุ่นยนต์กับแมลงสาบ2ตัวสัตว์ทุกตัวตายหมดนะแต่เหลือแมลงสาบกับหุ่นยนต์ยังรอดชีวิตได้รอดชีวิตได้เพราะแมลงสาบนี่จะเป็น ตายยากที่สุดนะที่ตายยากเพราะว่ามัน มีภูมิต้านทานเยอะอะไรเยอะเนี่ยนะก็เหมือนกันอาตมาเลยคิดว่า คนเราเนี่ยต้องปรับให้ไปที่ไหนเราอย่าไปโทษที่นะเขาอยู่เขาไม่มีปัญหาแต่เรามาอยู่แค่คืนสองคืนมีปัญหานี่ก็นี่แหละปัญหามันอยู่ที่เรานะดังนั้น เกิดมาเป็นคนนะเราต้องอย่าไปปรับอย่าไปโทษที่โทษลมโทษไฟโทษโน่นโทษนี่เราต้องโทษที่ตัวเรานะปัญหาเนี่ยเราโทษที่ตัวเราก็จบนะเหมือนกันล่ามอาตมามาเนี่ยต่อไปเนี่ยอาตมาไม่อยากเอาล่ามมาแล้วนะเพราะว่าเอาล่ามมานี่ปุ๊บปัญหาก็อาตมาเลยโดนหางเลขไปด้วยนะก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่นะครั้งนี้ที่มาเข้าป่าอเมซอน เป็นบทเรียนที่ว่า จะจำไว้แล้วก็อะไรที่ลบๆเนี่ยพูดออกไปเนี่ยต้องให้ระวังไว้นะที่มันเสื่อมเสียสถาบันเสื่อมเสียหมู่บ้านเสื่อมเสียอะไรเนี่ยเราก็ต้องห้ามพูดออกไปห้ามไปเอาวิจารณ์ในโซเชียลนะพอเราวิจารณ์ไปในโซเชียลปุ๊บเกิดเขาไปอ่านดูปุ๊บเอาเรากินที่นี่ขี้ที่นี่นอนที่นี่เรายังมาว่าที่นี่จบเลยนะม้วนเสือเลย ดีเขาไม่ฆ่าทิ้งหมกไว้นี่ก็ถือว่าบุญแล้ว <laughs> โอเคนะวันนี้เดี๋ยวอาตมาก็พอสมควรกับเวลาแล้วนั่งระบายบ่นความรู้สึกในใจออกมาหมดแล้วนะรู้สึกว่าจะสบายใจเยอะขึ้นนะ เอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะ สาธุนะสาธุสาธุ